สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ มุมแดงฟิวผดุงชัยมวยไทยยิม พบกับมุมน้ำเงินตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วง คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดงปูตินสอเทียนโพ พบกับมุมน้ำเงินไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์ คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงโปเยแอดสันปาตอง พบกับมุมน้ำเงินหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยิม คู่ที่สี่ชิงแชมป์ว่างรุ่นแบนตัมเวทมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงเพชรสังวานสอสมานกาเมน พบกับมุมน้ำเงินเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ มุมแดงฟิลผดุงชัยมวยไทยยิมอายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุโขทัย ซ้อมที่ผดุงชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมฟิลสะหลวงเล็ก เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้ง ปั้มรัดมัดตีโยนเข่าแทงยัดไส้ มีหมัดมีศอกสวนแรง บู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบแปด ชนะคะแนน เพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูล สิงหาคม หกสิบแปด ชนะคะแนน เพชรสิงขรสอสมานกาเมน ตุลาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกห้า สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วง อายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่เพชรสี่หมื่น ชื่อเดิมตำนานสยามออูดอุดร เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมาตีเหนียว ปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบแปด ชนะน็อกยกสอง ตะวันฉายสิงห์จตุรัส มิถุนายน หกสิบแปด ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น กรกฎาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรออนไลน์รถสวยจ่าเจต เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทีโชคความคุ้นชินเวที ความหนักแรงของอาวุธวงนอกและเกมปลายดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ฟิลผดุงชัยมวยไทยยิมจะบทชนะตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วงไปได้สนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดงปูตินสอเทียนโพอายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดกระบี่ ซ้อมที่สวนน้ำทานคีรี ชื่อเดิมปูตินสวนน้ำทานคีรี เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่น สาดแข้งปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบแปด เสมอเฟซบุ๊กนวพลฟาร์มสุขกระบือไทย กรกฎาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนเฟซบุ๊กนวพลฟาร์มสุขกระบือไทย กันยายน หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่สอลุ่งศักดิ์ชื่อเดิมไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีโยนเข่าแทงเสียบอาวุธหนักแรงบู๊ดุดันครับ ไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยก สาม ชายใหญ่วอสุขสันต์กันยายน หกสิบแปด ชนะน็อกยก สอง เมืองช้างสอเดชพันธ์พฤศจิกายน หกสิบแปด ชนะคะแนนก้องมีชัยวอวันนิมิตเปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทีชกความหนักแรงของอาวุธสภาพร่างกายดีกว่าการยืนระยะดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์จะบทชนะปูตินสอเทียนโพไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ รองคู่เอกคู่ที่ สาม ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงโปเยแอดสันป่าตองอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่วอสันใต้ชื่อเดิมโปเยวอสันใต้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีหมัดมีศอกสวนสาดแข้งปั้มรัดมัดตีบู๊ดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัส กรกฎาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิมสิงหาคม หกสิบแปด เสมอเพชรสยามจอพัทริยา มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยิมอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ทีเอ็นมวยไทยยิมชื่อเดิมหยกคีรีสอเพชรจำรัดเป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตีเด้งตีขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสิงหาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์ตุลาคม หกสิบแปด เสมออัตชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ต เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้เบื้องต้นชอบไปที่เวทีชกทางมวยจังหวะฝีมือความเร็วและวงนอกดีกว่าความหลากหลายของอาวุธมากกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่โปเยแอสสันปาตองจะเบียร์ชนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ชิงแชมป์ว่างรุ่นแบนตัมเวทมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มุมแดงเพชรสังวานสอสมานกาเมนอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมชื่อเดิมเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งปั้มรัดมัดตีขวางหน้าแทงแรงบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างสิงหาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิมกันยายน หกสิบแปด ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือประเทศฝรั่งเศส ซ้อมที่เพชรมวยไทยยิมชื่อเดิมไอแซคโมฮัมหมัด เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมต่อยหน้าล้วงท้องเตะล่างขว้างกระจกบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกสอง อันโตนิโอ ปีอาน่ากรกฎาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกหนึ่ง ฮารุยุกิ ทานิสึกันยายน หกสิบแปด ชนะคะแนนดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่ง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชกความสดความขยันความหนักแรงของอาวุธและสภาพร่างกายดีกว่าการยืนระยะดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมจะเบียดชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่ง ฟิลผดุงชัยมวยไทยยิมจะบทชนะตำนานสยามพุ่นพันม่วง คู่ที่สอง ไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์จะบทชนะปูตินสอเทียนโพ คู่ที่สาม โปเยแอดสันป่าตองจะเบียดชนะหยกคีรี ทีเอ็นมวยไทยยิม คู่เอกคู่ที่สี่ เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมจะเบียดชนะคว้าแชมป์ได้จากเพชรสังวานสอสมานกาเมนไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ